สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room วันนี้ก็พบกับผมพี่มิกเช่นเคย หลังจากที่รอกันมานาน เราก็กำลังจะได้เล่น Monster Hunter ภาคใหม่ล่าสุดอย่าง Rise กันแล้ว สำหรับในวันนี้ผมก็ได้รวมเทคนิคและทิปต่างๆ ที่ผมได้เรียนรู้จากการเล่น demo ของเกมนี้ สำหรับทิปเหล่านี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ random หน่อยนะครับ อาจจะไม่ใช่วิธีหรือเทคนิคการต่อสู้อย่างเดียว แต่เป็นเทคนิคอรรถประโยชน์อื่นๆ ที่จะช่วยให้เล่นเกมได้ง่ายขึ้น สำหรับเกมภาคนี้มีเสียง 3 เสียงให้เลือกด้วยกัน ได้แก่เสียงภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาคนป่าของ Monster Hunter เอง ซึ่งไม่ว่าเราจะเลือกภาษาไหน เราก็สามารถเลือกซับเป็นภาษาอังกฤษได้อยู่ดี อย่างที่รู้ๆกันว่าตัวละครของเราในภาคนี้จะสามารถพูดได้เมื่อออก action ในเกม ซึ่งก็มี option ที่เราสามารถปรับความถี่ของประโยคพูดเหล่านี้ได้ ถ้าเกิดคุณคิดว่าตัวละครของคุณเนี่ยพูดมากเกินไป ซึ่งโดยส่วนตัวหลังจากที่ทดลองมาเนี่ยคิดว่าอยู่ที่ 50% กำลังดี เพราะถ้าอยู่ที่ 100% ทุกครั้งที่ monster ออกท่าไม้ตายหรือว่าท่าใหญ่มาเนี่ยตัวละครของเราจะพูดทุกครั้งที่มอนมันออกท่ามาเลย ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวของเราเท่านั้น ตัวของ hunter เพื่อนๆก็จะพูดเช่นกัน ดังนั้นพอฟังบ่อยๆเนี่ยอาจจะรู้สึกรำคาญได้ เพราะว่ามันพูดซ้ำซากนั่นเอง ซึ่งนอกจาก option ในการลดความถี่ของประโยคพูดตัวละครของเราแล้ว เรายังมี option ในการปิดประโยคพูดของเพื่อนร่วมทีมไปเลยก็ได้ หลังจากที่ได้ทดลองฟังมาแล้วทั้ง 3 เสียงเนี่ยพบว่าเสียงภาษาของมอนฮันเนี่ยเป็นเสียงที่ซ้ำซากที่สุดแล้ว ถ้าเกิดปรับไว้ที่ 100% ถ้าเกิดคุณอยากรู้เนี่ยว่าลาเลบี้แปลว่าอะไรขอแนะนำให้ลองเล่นเป็นภาษามอนฮันแล้วเปิดไว้ที่ 100% นะครับ คุณจะรู้เลยว่าลาเลบี้แปลว่าอะไรเพราะทุกคนพูดกันบ่อยมาก ต่อมาจะมาพูดถึงลูกศรสีแดงที่ลอยอยู่ใกล้ๆตัวละครของเรา ลูกศรสีแดงนี้จะช่วยชี้เป้าไปอย่างเป้าหมายหลักของ quest นั่นเอง แต่ถ้าเกิดคุณเป็นเหมือนผมแล้วรู้สึกว่าอีลูกศรนี้มันเกะกะลูกตามากเลย เพราะว่า monster ในเกมนี้มันก็ไม่ได้หาตัวยากขนาดนั้น เราก็สามารถปิดใน option ได้เช่นกัน สำหรับเอฟเฟกต์การโจมตีในภาคนี้ทั้งของตัวเราเองของน้องหมาและ skill ของ hunter คนอื่นๆในทีม บางครั้งเนี่ยอาจจะเยอะเกินไปจนทำให้มองไม่ค่อยออกว่าเกิดอะไรขึ้นในหน้าจอ ซึ่งก็มี option ให้เราสามารถลดปริมาณของเอฟเฟกต์ลง เพื่อให้ดูสบายตาขึ้นได้ สำหรับ Monster Hunter ภาคนี้ได้เพิ่มวิธีการใช้ไอเทมและ action ต่างๆ ผ่าน shortcut หลายๆ แบบ ไม่ว่าจะเป็นหน้าใช้ไอเทมธรรมดา หน้า Radial Menu ที่สามารถเปลี่ยนวงได้ด้วย D-pad และสุดท้ายคือ Action Bar ที่ใช้ในการ Communicate หรือการออกคำสั่งให้กับน้องหมา รวมถึงการเรียก Grab น้องหมาอีกด้วย นอกจากการใช้คำสั่งขี่น้องหมาแล้ว เรายังสามารถกด A ค้างไว้เพื่อขึ้นขี่น้องหมาได้เลย แต่รู้หรือไม่ว่าใน option เราสามารถไปที่ Control Setting แล้วไปที่ Button Hold Setting แล้วเลือกให้เป็นแบบ Short หรือว่าสั้น จะทำให้เราไม่ต้องกด A ค้างไว้นาน ก็สามารถขึ้นขี่น้องหมาได้อย่างรวดเร็ว ในตอนที่เราขี่น้องหมาอยู่นั้น เราสามารถใช้ไอเทมหลาย ๆ อย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นการกินยา การปาระเบิด รวมถึงการลับมีดอย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเกิดคุณต้องการลับมีดในขณะที่กำลังต่อสู้กับ monster แล้วก็ให้เรียก Grab น้องหมาได้เลย เวลาที่น้องหมาของเราโดนตีจน HP หมด มันจะต้องใช้เวลาสักพักในการฟื้น HP และทำให้เราไม่สามารถใช้คำสั่งเรียก Grab ได้ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆน้องหมา เรายังสามารถกด A ค้าง เพื่อขึ้นไปขี่น้องหมาได้อยู่ดี รู้หรือไม่ในเมนู map ของภาคนี้ เราสามารถปรับฟิลเตอร์ของ map ให้มีแค่สิ่งที่เราต้องการได้ ซึ่งเมื่อเราปรับฟิลเตอร์ของ map แล้ว หลังจากที่ออกมาจากเมนูนั้น หากกด L ค้างไว้ จะเป็นการขยาย minimap ที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งใน minimap นี้เองที่จะมีตำแหน่งของไอเทมที่เราตั้งฟิลเตอร์เอาไว้ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะมีประโยชน์มากๆ กับคนที่เล่นเป็นสายยิงระยะไกลที่จำเป็นต้องเติมกระสุนตลอดเวลา เราสามารถตั้งฟิลเตอร์ของ map ให้โชว์ไอเทมกระสุนในแผนที่ทำให้เราสามารถเติมกระสุนแบบไม่จำกัดได้เลยทีเดียว สำหรับภาคนี้จะมีเหล่า Endemic Life หรือสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการล่าได้ ไม่ว่าจะเป็น Fire Beetle ที่ทำให้ monster ติดไฟ หรือ Thunder Beetle ที่จะช่วยให้เราสามารถ stun monster ได้ โดยไม่ต้องใช้ damage แบบกระแทก หนึ่งในตัวที่น่าสนใจเลย มีชื่อว่า Blue Hare ซึ่งเป็นกระต่ายขนฟูๆตัวนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราเก็บมันขึ้นมา มันจะช่วยให้ผลการฟื้นฟูของ potion ประเภทต่างๆ มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งถือว่ามีประโยชน์มาก หนึ่งในไอเทมที่ถูกเพิ่มเข้ามาให้เป็นไอเทม default ของเหล่า hunter ก็คือมีดบิน ที่เราสามารถปาได้ไม่จำกัด ซึ่งนอกจากจะเข้ากับธีมของภาคนี้ที่มีความเป็นนินจาแล้ว มันยังมีประโยชน์มากกว่านั้น นั่นก็คือมันสามารถกำจัด monster ประเภทแมลง โดยที่ไม่ทำให้ตัวของพวกมันแตกเป็นเสี่ยงๆทำให้เรานั้นสามารถเก็บไอเทมจากพวกมันได้นั่นเอง ซึ่งไอเทมของเหล่าแมลงพวกนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการอัปเกรดชุดเกราะและอาวุธต่างๆ ปกติแล้วถ้าเราต้องการจะฟาร์มของจากแมลงพวกนี้ เราจะต้องใช้อาวุธที่มีธาตุเป็นพิษ ซึ่งก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปถ้าเกิดคุณใช้มีดบินนี้ ซึ่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปาตั้งแต่แรก คุณอาจจะเอาอาวุธของคุณตีเพื่อลด HP ของแมลงลงก่อน แล้วค่อยใช้มีดในการ last shot พวกมัน สำหรับภาคนี้นอกจากตัวเลข damage แบบธรรมดาแล้ว ยังมี damage ที่เรียกว่า Mount Damage หรือว่า damage ที่จะทำให้เราสามารถขึ้นไปขี่ monster ได้ ซึ่งจะสามารถสังเกตได้จากเลข damage ที่มีออร่าสีฟ้านั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเราทำการโจมตีจากกลางอากาศ หรือการใช้ท่าพิเศษของ Wirebug ในการโจมตี ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายรูปแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราสร้างความเสียหายแบบเมาส์มากพอ จะทำให้เราสามารถขึ้นไปควบคุม monster ได้นั่นเอง แต่รู้หรือไม่ monster ที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายของ quest จะมีความทนทานต่อการโจมตีแบบนี้ที่ต่ำกว่า monster ตัวหลัก ทำให้เราสามารถขึ้นไปขี่พวกมันได้ง่ายๆ ด้วยการโจมตีไม่กี่ครั้งเท่านั้น อาวุธบางชิ้นสามารถขึ้นไปขี่มอนสเตอร์ได้ด้วยการโจมตีแบบพิเศษครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งเมื่อรู้ข้อมูลนี้แล้ว คุณก็สามารถนำมอนสเตอร์ตัวอื่นไปช่วยคุณกระทืบมอนสเตอร์ที่เป็นเป้าหมายหลักได้อย่างง่ายๆ ตอนที่เราขี่มอนสเตอร์อยู่นั้น จะมีคำสั่งให้โจมตีแบบ Light Attack และ Heavy Attack แต่รู้หรือไม่คุณสามารถเปลี่ยนท่าการโจมตีของมันได้ โดยการกดปุ่มโจมตี พร้อมกับปุ่มทิศทาง ดังนั้นเวลาที่ขึ้นไปขี่มอนตัวไหนแล้ว อย่าลืมทดลองท่าหลาย ๆ ท่าด้วยล่ะ นอกจากนั้นตอนที่เราขี่มอนสเตอร์อยู่ เราสามารถกด B เพื่อเป็นการหลบหรือเคาน์เตอร์การโจมตีของมอนสเตอร์ตัวที่เป็นศัตรู แต่รู้หรือไม่คุณยังสามารถใช้มันในการ cancel animation ของมอนสเตอร์ตัวที่คุณขี่อยู่ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าขี่ลาเทียนอยู่ หลังจากที่ทำการโจมตีด้วยการตีลังกาแล้ว ถ้าเกิดคุณกด X cancel หลังจากที่ทำความเสียหาย แล้วกด Heavy Attack อีกหนึ่งที คุณก็จะสามารถตีลังกาฟาดหางได้อีกครั้งเลย เมื่อมอนสเตอร์อยู่ในสถานะที่เราสามารถขึ้นไปขี่มันได้แล้ว เราสามารถทำได้โดยการกด A หรือการโจมตีก็ได้เช่นกัน ดังนั้นในตอนที่มอนสเตอร์อยู่ในสถานะนี้ เราสามารถใช้โอกาสในการโจมตีด้วยท่าใหญ่ๆ ก่อนที่จะขึ้นไปขี่มันได้ เทคนิคอีกอย่างก็คือ โดยปกติแล้วเราจะสามารถวางระเบิดใหญ่ได้แค่ 2 ลูกพร้อมกัน แต่รู้หรือไม่ หลังจากที่เราวางระเบิดไว้ 2 ลูกแล้ว ถ้าเกิดเรากระโดด เราสามารถปาระเบิดลูกที่ 3 ได้ ดังนั้นในขณะที่มอนสเตอร์กำลังมึน เราให้เราขึ้นไปขี่ เราสามารถวางระเบิด 2 ลูก และกระโดดขึ้นไปปาลูกที่ 3 ซึ่งก็จะทำให้เราขึ้นไปขี่มอนสเตอร์โดยอัตโนมัติ โดยไม่โดนระเบิดนั่นเอง รู้หรือไม่ว่าท่า Wirebug ของ Gunlance ที่มีชื่อท่าว่า Hell Cutter นั้นสามารถใช้ได้กลางอากาศ แต่นอกจากการกระโดดออกจากหน้าผาจำเป็นที่จะต้องใช้ Wirebug ถึง 3 ตัวด้วยกัน แล้วรู้หรือไม่ในขณะที่ทำการยิงอยู่กลางอากาศนั้น เราสามารถใช้ Wild Fall ต่อได้ด้วยสำหรับ trick สุดท้ายก็คือ ภาคนี้จะมีทางลัดที่ไม่ปรากฏอยู่ในแผนที่ เช่นเดียวกับ Monster Hunter ภาค 3 ไต ยกตัวอย่างใน map แรก เช่น อุโมงค์ที่อยู่หลังแคมป์ อุโมงค์ที่อยู่ตรงพื้นที่ที่ 8 ที่เราจะสามารถสไลด์มาโผล่ตรงระหว่างพื้นที่ที่ 3 และ 4 ได้สำหรับแผนที่อื่นๆ ก็คงต้องรอตัวเกมเต็มมา แล้วก็ลองไปหาดูนะครับ ว่ามีทางลัดทางไหนบ้าง ทิปสุดท้ายจริงๆ ถ้าเกิดอยากรู้ว่ากำแพงไหนปีนได้ กำแพงไหนปีนไม่ได้ ให้ลองใช้ cursor ของ Wirebug เล็งเข้าไป ถ้าเกิด cursor เปลี่ยนสัญลักษณ์ แสดงว่าสามารถปีนขึ้นไปได้ และนั่นนะครับก็จะเป็นทิปและเทคนิคที่ผมได้มาจากการเล่น demo คิดว่าหลายๆ คนเนี่ยน่าจะได้เข้ามาดูวิดีโอนี้ หลังจากที่ตัวเกมเต็มออกมาแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดใครมีเทคนิคอะไร หรือว่าเจอทางลัดในแผนที่ไหน ก็อย่าลืมแบ่งปันไว้ในคอมเมนต์ด้วยสำหรับวันนี้ผมชื่อพี่มิก และพบกันในหมู่บ้านคามูระขอบคุณมากครับ
Back to the village.